1 2 3 leg curl ลง 4 ขึ้นใหม่ครับไปใหม่ ดีครับยกเข่าลงมา 4 3 2 ขึ้นขาขวา ดีครับยกเข่าลงมา 4 3 2 ขาขวาขึ้นให้ได้4ชิ้น2แล้ว3 4ยก2ขึ้นรอบสุดท้ายแล้วเตรียมบิดตัวทัด L ดีครับ4 3ทัด L ขาขวา L สวยงามไป เกรงแขนไว้ เกรงแขนไว้สวยงามได้แล้วขอเสียง แขนขึ้นมาแขนขึ้นไป ด้านหลังเป็นไงครับสบายดีกันไหมบอกโหเจอ0-0ไป หมดเรี่ยวหมดแรงอ้าวไป ตั้งแขนขึ้น อีก4รอบเราจะเดินเฉียง walk corner อีก2รอบครับ นับ4 4 3เตรียมเดินเตะ1 2 3เตะ1 2 3เตะไปไหม1 2 3เตะไปไหมไป อีก4รอบขาขวาวี อีก3รอบ อีก2รอบ อีกรอบเดียวขาดีดไปด้านหลังแล้ววี วี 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 วีเยี่ยมมากครับหายใจเข้าลึกๆอีก4ยกแขนขึ้น3 2ยกแขนขึ้นอีก8แล้ว double knee ก้าวขาขวาออกด้านข้างก่อนนะแล้วยกเข่า double knee ซ้ายอีก4 3 2ก้าวขาออกด้านข้างแล้วยกเข่าเบิ้ล เบิ้ลเยี่ยมมากครับ ไปใหม่ครับยกเข่าสูงๆพร้อมกับบิดเอวบิดเอวไป ยกแตะยก ดีครับไป ไปใหม่ ขออีก4รอบ two step อีก2ครับ ขาขวาขยับ2ก้าว two step ไป สวยงามไป ยืดแขนไป ไปใหม่2แขนมา ขออีก4รอบครับ ไป อีก3รอบ mambo อีก2รอบ นึกภาพ mambo ไว้อีกรอบเดียวไปแล้วกลับ mambo ขาขวา mambo mambo มา mambo ดีครับขออีก4อีก2รอบ stomp นึกท่า stomp ไว้เบิ้ล stomp มือ มือโอ้โหสวยงามเลิศ5 6 7 8 5 6 7 8ไปไหมครับ ไป เอาให้ชำนาญท่านี้เดี๋ยวเราใช้ตอนท้าย อีก2รอบ lock back อีกรอบเดียว ก้าวขา lock back lock back ดีครับ3จังห หวะ1 2 3ดีครับข้างละ3จังหวะ1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3ดีครับขาจะสลับกันขาจะไม่ตายโอเคนะครับท่านี้เรียก rock back เราจะทำ4ครั้งแล้ว mambo 1ครั้งนะเริ่มนับครับ4 3 2 mambo 1 rock back ใหม่4อีก2 mambo 1 rock back ใหม่4อีก2 mambo rock back ใหม่4 3 2 mambo mambo ไว้ใจเย็นๆ